สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของไต้หวันนะครับ สื่อต่างประเทศนั้นรายงานข่าวนะครับว่าไต้หวันเจอกับฝูงบินของกองทัพอากาศจีนจำนวนมากที่สุดถึง ยี่สิบห้า ลำที่รุกล้ำเขตแสดงตนเพื่อการป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวันในวันจันทร์ที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นรวมถึงเครื่องบินขับไล่แล้วก็เครื่องบินทิ้งระเบิดที่สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ แม้ว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐเพิ่งเตือนจีน ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับว่าอย่าได้พยายามเปลี่ยนแปลงสถานภาพปัจจุบันของไต้หวันนะครับ โดยล่าสุดนั้นสำนักข่าวต่างประเทศก็อ้างคำแถลงของกระทรวงกลาโหมไต้หวันว่าเครื่องบินของกองทัพอากาศจีน ที่รุกล้ำเขตแสดงตนเพื่อป้องกันภัยทางอากาศ หรือว่า เอ ดี ไอ แซด นั้นเนี่ยนะครับของไต้หวันเมื่อวันจันทร์ที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบไปด้วยเครื่องบินขับไล่แบบ เจ สิบหก จำนวน สิบสี่ ลำด้วยกัน แล้วก็มีเครื่องบินขับไล่แบบ เจ สิบ อีกจำนวน สี่ ลำ รวมถึงเครื่องบินทิ้งระเบิด เอช หก เค จำนวน สี่ ลำ ซึ่งเครื่องบินรุ่นนี้เนี่ยครับสามารถที่จะบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ นะครับได้ด้วย นอกจากนั้นยังมีเครื่องบินปราบเรือดำน้ำอีกสองลำแล้วก็มีเครื่องบินตรวจการล่วงหน้าหนึ่งลำ ซึ่งนี่เป็นการรุกล้ำของเครื่องบินจีนจำนวนมากที่สุดนับตั้งแต่กระทรวงกลาโหมของ ไต้หวันนั้นเนี่ยนะครับได้เริ่มรายงานกิจกรรมของกองทัพอากาศจีนในเขต เอ ดี ไอ แซด ของไต้หวันตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คำแถลงของกระทรวงกลาโหมของไต้หวันนั้นเนี่ยนะครับบอกว่าเครื่องบินรบของไต้หวันถูกส่งขึ้นไปบินสกัดกั้นฝูงบิน ของ กองทัพอากาศจีนนะครับแล้วก็มีการส่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังบอกด้วยว่าระบบมิสไซล์ก็ถูกเตรียมความพร้อมเฝ้าตรวจเครื่องบินของจีนในการที่จะติดตามว่ามีปฏิกิริยาอย่างไร กับเครื่องบินขับไล่ที่ไต้หวันนั้นส่งขึ้นไปสกัดกั้นนะครับ จากแผนที่ที่กระทรวงกลาโหมของไต้หวันเปิดเผยก็พบว่าเครื่องบินของจีนทุกลำล้วนบินในพื้นที่ใกล้กับหมู่เกาะปราตัส ที่ผ่านมานั้น จีนเคยกล่าวถึงภารกิจลักษณะนี้ว่าเป็นไปเพื่อป้องกันอธิปไตยของจีนแล้วก็จัดการกับการสมรู้ร่วมคิดกันระหว่างไต้หวันกับสหรัฐ ซึ่งรายงานข่าวจากกรณีที่ จีนนั้นเนี่ยรุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ของไต้หวันในวันจันทร์ที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นเนี่ยนะครับก็บอกว่า เป็นวันที่สิบแล้วนะครับที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ติดต่อกันแต่ว่าวันจันทร์ที่ผ่านมานั้นพบว่ามีเครื่องบินรบถึง ยี่สิบห้า ลำเนี่ยนะฮะ อยู่ใน ฝูงบินดังกล่าวมีหลากหลายชนิดเครื่องบินด้วยนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น แอนโทนี บลิงเคน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐ ก็เพิ่งแสดงความกังวลเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ก้าวร้าวขึ้นของจีนต่อไต้หวันเช่นเดียวกัน และก็เตือนว่าความผิดพลาดอันร้ายแรง หากใครก็ตามพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงสถานภาพปัจจุบันในภูมิภาคแปซิฟิกตะวันตกด้วยการใช้กำลังเข้าข่มขู่หรือว่าบังคับนะครับ ซึ่งทางการไต้หวันเคยเปิดเผยว่าปีที่แล้วเนี่ยเครื่องบินของกองทัพจีนนั้นรุกล้ำเข้าไปใน เส้นแบ่งแดนนั้นเนี่ยนะครับถึง สามร้อยแปดสิบ ครั้งด้วยกันนะครับ แต่ว่าในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นมีโอกาสเนี่ยนะครับที่จะมากกว่านั้น เพราะว่าล่าสุดเนี่ยอย่างที่รายงานอยู่เนี่ยคุณผู้ชมครับ ก็บอกว่า จีนนั้นเนี่ยปฏิบัติการลักษณะของการใช้เครื่องบินรบขึ้นบินอยู่สู่น่านฟ้าบริเวณที่ใกล้กับหมู่เกาะปราตัสนั้น ถึง สิบ วันติดต่อกันแล้วนะครับ นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่ นำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ